นิ่วในท่อน้ำดีต้องทำยังไงหมอขอตอบกลับความเห็นนี้นะคะนิ่วในถุงน้ำดีกับนิ่วในท่อน้ำดีต่างกันยังไงนะคะนิ่วในถุงน้ำดีจะอยู่ในถุงนะซึ่งพวกนี้อาจจะไม่มีอาการเลยถ้าไม่มีอาการไม่จำเป็นต้องทำอะไรแต่ถ้ามีอาการนะคะมันอาจจะทำให้เกิดถุงน้ำดีอักเสบได้เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ควรต้องไปผ่าตัดทิ้งนะคะแต่ถ้าไม่มีอาการปล่อยไว้ได้ค่ะแต่ในขณะเดียวกันนิ่วในท่อน้ำดีส่วนใหญ่นะคะอาจจากถุงน้ำดีหล่นลงมานะคะนิ่วในท่อน้ำดีมีความจำเป็นต้องเอาออกนะเพราะว่าถ้าท่อน้ำดีเดินไม่ดีอาจจะทำให้คุณมีอาการตัวตาเหลืองหรือว่าปวดท้อง
ติดเชื้อในกระแสเลือด มีไข้หนาวสั่น
นิ่วในท่อน้ำดีเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้การคีบนิ่วผ่านกล้องนะคะหรือเราเรียกว่า อี อาร์ ซี พี นะคะในการคีบออกเนาะซึ่งมันเป็นการคีบโดยใส่กล้องผ่านกระเพาะอาหารเข้าไปในลำไส้นะร่วมกับการฉีดสีนะคะอย่างคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่หมอนะคะทำนิ่วลากนิ่วในท่อน้ำดีออกมานะนิ่วในท่อน้ำดี หนึ่งจุดสอง เซนเนี่ยสามารถขบแล้วเอาออกมาได้ค่ะแต่ในบางคนถ้านิ่วใหญ่ๆก็ยังเอาออกได้นะแต่อาจจะต้องทำหลายครั้งหรือใส่กล้องพิเศษนะกล้องในกล้องอีกทีนะคะพวกนี้มันจะสามารถยิงนิ่วให้แตกในท่อน้ำดีและค่อยๆเอาออกมาแต่อาจจะต้องทำหลายครั้งแต่ในกรณีนี้เนี่ยแค่ หนึ่งจุดสอง เซนเนี่ยถือว่าไม่ใหญ่มากนะคะอาจจะทำในครั้งเดียวได้เลยค่ะถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดใจกดแชร์แล้วก็กด follow แพทย์หญิงเนด้วยนะคะ